ชีวิตล้มเหลว เป็นหนี้ติดยา สู่เทรดเดอร์ระดับโลก เรื่องราวที่น่าทึ่งของ AJ Currency คือ วิธีคิดที่แตกต่าง เขาทำตรงข้ามกับสิ่งที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ทำ โดยเขาจะซื้อในโซน Supply และขายในโซน Demand เพราะเขามองว่ากลยุทธ์ในตลาดคือกับดักที่สร้างขึ้นมาเพื่อหลอกนักเทรด เขาไม่ได้เทรดแค่เพราะมองเห็นโอกาส แต่เขามี checklist ที่ชัดเจน เช่นต้องมี Break of Structure ร่วมกับ Liquidity ที่ยังค้างอยู่ ที่น่าสนใจคือ เขาเปลี่ยนจากการเน้น Risk Reward สูงๆ มาเป็นแค่ หนึ่งต่อ สอง และใช้ Stop Loss คงที่ เขาเทรดแค่ช่วงตลาดลอนดอนกับช่วงตลาดนิวยอร์กเปิด เพราะเป็นช่วงที่มีการหลอกล่อมากที่สุด เขาพัฒนาระบบที่เรียบง่าย จนสามารถเทรดจากมือถือได้ เส้นทางชีวิตของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาเคยติดยา มีหนี้สินมากถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ แต่เขาตัดสินใจเปลี่ยนทุกอย่าง ตัดเพื่อนที่พาไปทางไม่ดี และใช้เวลา สอง ปีในการเยียวยาตัวเอง เขาฝึกฝนสมาธิทุกวันเพื่อให้จิตใจนิ่ง และพร้อมรับการเทรด เขาเชื่อว่ากลยุทธ์ที่ดีต้องเป็นของตัวเองเท่านั้น ไม่ใช่แค่ลอกเลียนแบบคนอื่น และไม่จำเป็นต้องดูเท่ แค่ง่ายและได้ผล ถ้าคุณกำลังพยายามเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยการเทรด กดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อเรียนรู้และพัฒนา skill การเทรดไปด้วยกันครับ